สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้ รายการ You Talk Me Listen ของเรามีแขกรับเชิญพิเศษ สวัสดีครับคุณต้น
สวัสดีครับผม
สำหรับวันนี้คุณเนลสันมีเรื่องเล่าแปลกๆ เป็นเรื่องราวของเด็กน้อยคนหนึ่งที่ทางบ้านมีฐานะยากจนครับ และต้องเผชิญกับสังคมยาเสพติดในชีวิตวัยเด็ก รวมถึงเรื่องราวสุดหลอนที่จะเขย่าโซนประสาทของคุณ ขนาดผมได้อ่านเรื่องราวที่เขาส่งมาตอนแรกนะ ใจผมยังเต้นอยู่เลย แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีไหมครับ
ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างมากที่ได้รับเกียรติให้มาเล่าเรื่องราวให้ทุกท่านฟังในวันนี้ ผมขอตั้งชื่อเรื่องว่าตุ๊กตาแอนนี่ละกันนะครับ คือแบบนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต่างมีวัยเด็กที่วุ่นวายเหมือนๆกัน ทั้งมีคนที่ไม่เข้าใจ ความเหงา ความโกรธและจินตนาการ ผมขอแนะนำตัวละครหลักคือเด็กน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซาร่า ซึ่งพ่อของเธอเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่ก่อนที่เธอจะเกิด ส่วนแม่ก็ต้องเลี้ยงเธอตัวคนเดียว เรื่องแบบนี้มักเป็นเรื่องราวที่หลายครอบครัวในสมัยนี้มักได้เผชิญจริง ๆ นะครับ ไม่พ่อเสียชีวิตก็ครอบครัวแยกทางกัน ทุกท่านคิดว่ายังไงครับ แม่ของซาร่าเองก็เหมือนจะไม่มีทักษะในการดูแลเด็กใช้ชีวิตสุดเหวี่ยง ติดยาเสพติดและชอบปาร์ตี้ทำเหมือนวัยรุ่นและไม่นาน อพาร์ตเมนต์2ห้องนอน สถานที่เล็กๆ ที่เรียกว่าบ้านก็กลายเป็นเหมือนกับถ้ำยาเสพติด ในช่วง 5 ปีแรกของซาร่าชีวิตของน้องมีแต่ต้องเดินเตร็ดเตร่อยู่ในความมืดมัว น่ากลัว มีควันจากห้องนั่งเล่นไหลลงมาที่ทางเดิน มันเล็ดลอดใต้ประตูห้องนอนของเธอ ควันพวกนี้ไม่เคยจางหายไปเลยครับ เหมือนกับว่ามันจะมีไม่สิ้นสุดด้วยซ้ำ คือน้องรู้นะครับว่าแม่ไม่ได้เป็นคนเลว แม่แค่เป็นเหยื่อของยาเท่านั้น เพราะเวลาที่แม่มีเงินเหลือ แม่ก็จะซื้อข้าวของเข้าบ้านหรือซื้อเสื้อผ้าให้น้อง ส่วนมากก็มาจากร้านมือสองครับ เฟอร์นิเจอร์อันเดียวในห้องนอนของซาร่าเนี่ย ก็มีแค่ชุดที่นอนกับกล่องใส่ของเล่นเล็กๆ สีฟ้าขาว แล้วก็ของเล่น2-3ชิ้นที่ซาร่าได้มาตอนวันเกิด ก็จะมีชุดทำงานศิลปะ รถลากสีแดง และสุดท้ายคือของเล่นที่ซาร่ารักที่สุด ชื่อว่าตุ๊กตาแอนนี่ แอนนี่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดของซาร่าก็ว่าได้ครับ เธอเล่นชงน้ำชากันในจินตนาการนอนด้วยกัน และบางทีก็แอบอาบน้ำด้วยกัน คุยกันมองดูไปก็น่าเศร้าและหดหู่นะครับ ที่น้องไม่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่และไม่มีเพื่อนเลยพอผมย้อนนึกถึงบทสนทนาของเด็กน้อยกับตุ๊กตาตอนนั้น ผมเลยรู้ว่าซาร่าน่าจะเคยมีอาการหลงผิด เพราะควันที่ลอยฟุ้งอยู่ตลอดเวลานั้นแหละ คุณก็น่าจะทราบนะครับว่าควันอะไร ซาร่าเคยเล่าให้ผมฟังว่าซาร่าจำเสียงของตุ๊กตาได้ เป็นเสียงใส ๆ ที่ชวนขนลุก ปนเสียงหัวเราะคิกคักเสมอ แถมตุ๊กตายังบอกสิ่งที่มันอยากให้ทำด้วย ขอให้ซาร่าขโมยของบ้าง บางทีก็เป็นอาหาร บางทีเป็นปากกากับดินสอ มีครั้งหนึ่งมันอยากให้ซาร่านำส้อมและมีดมาให้ และบอกให้จัดการผู้ชายใจร้ายคนหนึ่งที่นอนบนโซฟาในบ้านด้วยของพวกนี้ พอทำตามและโดนจับได้ซาร่าก็มักจะโดนแม่ดุตลอด มีตอนที่ซาร่าบอกแม่ว่าใครบอกให้น้องทำแบบนี้ แต่แม่ก็หัวเราะแล้วก็ส่ายหัวส่ายทำเหมือนไม่เชื่อครับ แล้วเธอก็กล่าวพลางน้อยใจว่า แม่ไม่เคยเชื่อฉันเลย ผู้ใหญ่ไม่เคยเชื่อหรอก อะไรทำนองนี้ครับ
โอ้ยต้น คือแบบตุ๊กตามันผีสิงหรือเปล่าเนี่ย
พี่เดี๋ยวผมเล่าต่อใกล้ถึงกลางเรื่องละ เรื่องเกิดประมาณก่อนวันเกิดครบ6 ขวบของซาร่าครับ น้องไปขอแม่จัดงานวันเกิด อยากชวนเด็กผู้หญิงที่เกลียดน้องที่โรงเรียนมางานด้วย แล้วเลี้ยงเค้กกับไอศครีมกับพวกนั้นจะได้มีเพื่อน เพื่อนจะได้ชอบน้องมากขึ้น ซาร่ายืนอยู่ในครัววันนั้นด้วยความหวังเต็มเปี่ยมครับ เพราะเพิ่งถามคำถามที่น้องรู้สึกว่าสำคัญที่สุดในชีวิตออกไป ตอนนั้นน้องถือขวดโค้กแก้วไว้ในมือที่สั่นด้วยความตื่นเต้น น้องตื่นเต้นมากจนหายใจแทบไม่ออก ขณะที่แม่ยังจัดของในครัวทำเหมือนกับว่าไม่ได้ยิน แต่น้องก็รับรู้ว่าแม่ได้ยินครับ และในที่สุดตอนที่น้องพยายามรวบรวมความกล้าถามอีกครั้ง แม่ก็หันมาพร้อมกับการส่ายหัวอย่างไม่ใส่ใจ พูดอารมณ์แบบ
งานวันเกิดเหรอ ซาร่าไร้สาระ แม่ไม่มีปัญญาเลี้ยงเด็ก 15 คนที่ไม่ได้เป็นลูกหรอกนะ แค่เลี้ยงแกก็แทบไม่ไหวแล้ว แกกินอย่างกับช้าง หรือจะบอกว่าแอนนี่ต่างหากที่กินเยอะเหรอ นี่แม่ก็แทบไม่เหลืออะไรจะกินเลย แล้วจะเอาอะไรไปเลี้ยงเด็กที่เป็นลูกคนอื่น ฮะ
หน้าน้องดูหดหู่มากครับ
ตอนแม่ส่ายหัวแล้วพ่นคำพวกนั้นออกมา ก่อนที่ผู้เป็นแม่จะเดินเซไปยังห้องนั่งเล่น เปิดเสียงเพลงดังขึ้น ต่อมาคนเริ่มทยอยเข้ามาปาร์ตี้ที่บ้านซาร่า บางคนออก บางคนอยู่ แล้วก็เข้ามาเพิ่มวนเวียนแบบทั้งทุกวัน ทุกคนเชื่อไหมว่า เด็กน้อยซาร่าไม่เคยรู้จักใครเลยครับ ซาร่าพูดกับตัวเองด้วยน้ำตาที่เริ่มเอ่อครับ อารมณ์แบบ
มันไม่ยุติธรรมเลย แม่จัดปาร์ตี้บ่อยมาก แล้วฉันล่ะ ฉันก็เป็นเด็กนะ เพื่อนของฉันทุกคนก็มีงานวันเกิด และตอนนี้เด็กผู้หญิงในโรงเรียนก็จะรู้ว่า ฉันจนเกินกว่าจะมีปาร์ตี้ แล้วพวกเธอจะล้อฉันหนักกว่าเดิมอีก
ซาร่ากลั้นสะอื้นและวิ่งเข้าห้องตัวเอง ปิดประตูเสียงดัง มองไปในห้อง แอนนี่นอนอยู่บนเตียงและยิ้มให้น้องอยู่ แอนนี่มักจะยิ้มเสมอครับ ปกติซาร่าต้องรู้สึกดีขึ้นกับรอยยิ้มนั้นนะครับ แต่วันนี้มันกลับทำให้น้องโกรธ ขณะที่แอนนี่ยังคงจ้องมองเธอและยิ้มอยู่ ซาร่ามองไปยังตุ๊กตาและพูดว่า
เธอกำลังจะบอกให้ฉันทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วสินะ นี่แหละ เหตุผลที่แม่ไม่จัดงานวันเกิดให้ฉันเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดกับฉัน เป็นเพราะเธอ ฉันโกรธแม่มาก ทำไมแอนนี่ถึงได้ไม่ต้องไปโรงเรียนล่ะ แอนนี่ ไม่เคยมีปัญหาเหมือนฉัน เธอไม่เข้าใจหรอก ในใจเด็กน้อยของฉัน ฉันอยากจะให้เป็นตุ๊กตาตัวนี้ที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แทนที่จะเป็นแม่ของฉัน
น้องถึงจุดแตกแล้วครับพี่ เริ่มกรีดร้องโวยวายด้วยความโกรธอย่างที่ทนไม่ได้อีกแล้ว ขว้างขวดน้ำที่ถืออยู่ไปที่เตียงอย่างแรง มันกระแทกที่หน้าผากของแอนนี่จนเธอล้มลงบนพื้นครับ แล้วซาร่าก็หยิบขวดขึ้นมาและตีอีกซ้ำๆ ตุบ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 น้องคิดว่าตัวเองได้ยินเสียงหัวเราะของตุ๊กตา เลยตีมันแรงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็หัวเราะตามครับ เมื่อความโกรธเริ่มคลายลง น้องลากแอนนี่ไปที่กล่องของเล่นและขว้างเธอเข้าไป ปิดกล่องนั้นอย่างแรงและเตะมันเข้ากำแพง พลางบอกว่า
ฉันไม่อยากเห็นแอนนี่อีกเลย ตลอดไป
โอ้โห น้องโหดมากอะเล่าได้ถึงฉิงมากเลยครับ นึกถึงสภาพพี่น้องอยู่ ความเก็บกดต่างๆอะเนาะ
ครับพี่ แต่ยังดีนะครับ พี่ประมาณ1สัปดาห์ต่อมา ตำรวจมาหาซาร่าพร้อมผู้หญิง2คน นักสังคมสงเคราะห์ครับพี่ พวกนั้นพาน้องไปอยู่บ้านใหม่เมืองใหม่ ที่มีอาหารของเล่น และไม่มียาเสพติด ตั้งแต่นั้นน้องไม่เคยเห็นแม่อีกเลย พอโตขึ้นก็ได้รู้ว่าแม่ได้ติดคุกและต้องโทษ 25 ปี
เดี๋ยวผมสรุปให้ทุกคนฟังนะครับเผื่อจะงง
อ๋อคือแม่โดนจับใช่ไหมโดนตำรวจบุกมาจับเพราะเสพยามียาในครอบครองติดคุก 25 ปีครับท่านผู้ชมด้วยที่ว่าน้องซาร่าอยู่กับแม่เพียง2คนเนี่ยนักสังคมสงเคราะห์เลยต้องจัดหาบ้านใหม่ให้แล้วไอ้ตุ๊กตานี่ก็คือยังอยู่ในกล่องคือโดนเก็บแล้วโดนซ้อมยับลงกล่องเลย หายหลอนเลยทีนี้ แล้วชีวิตหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อ
ก็ไม่มีอะไรครับพี่ ใช้ชีวิตสงบสุขดีจนถึงอายุ 25 เลยครับ มีลูกมีครอบครัว มันเลยค่อนข้างไม่มีอะไร
ขอตัดไปตอนน้องโตเลยนะพี่
พอซาร่าโตขึ้นครับ น้องมีครอบครัวมีลูก วันหนึ่งก็ได้รับข้อความเสียงจากแม่ที่บอกว่า ได้รับการปล่อยตัวแล้วและอยากคุยกับซาร่า ซึ่งแล้วซาร่าก็ได้ตัดสินใจให้โอกาสแม่ได้พูดครับ
อ่าฮะ
ใช่พี่ ซาร่าออกไปที่โรงเก็บของในสวนหลังบ้านเพื่อโทรกลับหาแม่ โรงเก็บของเป็นที่เล่นของลูกๆครับ ซาร่านั่งบนกล่องของเล่นเก่าสีฟ้าขาว ซึ่งตอนนี้ถูกใช้เป็นโต๊ะจัดงานน้ำชาของลูกๆ ตอนนั้นไอ้กล่องที่น้องเคยใช้ตอนเด็กๆอะพี่ และกดโทรไปที่หมายเลขที่แม่ฝากไว้ให้
ซาร่าเนาะ
สวัสดีค่ะแม่
ซาร่าขอบคุณหนูที่คุยกับแม่นะ แม่รู้ว่าตอนนี้ลูกมีครอบครัวแล้ว แม่อยากเจอหลานๆของแม่จังเลย และแม่อยากบอกว่าแม่เสียใจจริงๆสำหรับทุกอย่างที่ทำกับลูก
หนูไม่อยากให้แม่เจอลูกๆของหนู ไหนๆแม่ก็โทรมาละ หนูขอพูดในสิ่งที่หนูอยากจะพูดกับแม่มานานแล้ว ฝิ่น เฮโรอีน มันทำลายแม่ไปหมด และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ แม่เกือบทำลายลูกไปด้วย ตอนนั้นหนูอายุ5 ขวบ บ้านแบบนั้นไม่ใช่ที่สำหรับเด็กเลย บอกตามตรงนะ หนูยังแปลกใจเลยว่าทำไมแม่ถึงไม่โดนตำรวจจับเร็วกว่านี้
ซาร่าแม่รู้ว่ามันแย่ แต่จริงๆนะ แม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เชื่อแม่เถอะทำไมลูกถึงเกลียดแม่ ไม่อยากให้แม่เจอหลานๆแม่เรียนรู้การให้อภัยเยอะมากตอนอยู่ในคุก และแม่เศร้ามากจริงๆเรื่องของแอนนี่
แอนนี่ ทำไมแม่ถึงสนใจเรื่องแอนนี่ล่ะ
แม่รู้มันเป็นความผิดของแม่เอง ถ้าแม่ใส่ใจมากกว่านี้ แอนนี่ก็คงแต่ไม่ทันแล้วเพราะแม่เอง
เฮ้ย ทำไมแม่ถึงพูดถึงเรื่องแอนนี่ล่ะ ทำไมถึงสนใจนะ หนูรู้ว่าแอนนี่อยู่ไหนนะ อยากรู้ไหม อยู่ใต้ตัวหนูนี่แหละ
หมายความว่ายังไงลอล่า แอนนี่อยู่ที่ไหนน่ะ
ก็แอนนี่อยู่ในลังเก็บของ เธออยู่ที่นั่นมาตลอดนั่นแหละ
หมายความว่ายังไง น้องสาวอยู่ในลำเก็บของ
น้องสาว แม่พูดเรื่องอะไรเนี่ย ติดยาอีกแล้วเหรอ แอนนี่เป็นแค่ตุ๊กตาตัวหนึ่ง หนูล็อกมันไว้ในกล่องของเล่นไม่กี่วันก่อน แม่จะโดนจับข้อหามียาเสพติด
ซาร่าไม่นะลูก ลูกทำอะไรลงไป แม่ไม่ได้โดนจับเพราะยาซาร่าแม่โดนเพราะแอนนี่หายตัวไป ลูกเรียกน้องว่าตุ๊กตาของหนูเสมอ แม่นึกว่าลูกรู้ว่าเป็นน้อง เรานึกว่าลูกรู้ซาร่าไม่นะลูกทำอะไรลงไปกับน้อง
สมองของซาร่าว่างเปล่า ความรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ปลายนิ้วไปถึงกลางหัว ซาร่าวางโทรศัพท์ลงข้างตัวอย่างไร้อารมณ์ แล้วลุกขึ้นยืน เสียงร้องไห้ของแม่ยังคงลอดออกมาเบาๆ แต่ในอกของเธอกลับแน่นราวกับถูกบีบด้วยกรงเล็บดำ สิ่งที่ไม่ควรเป็น ความทรงจำบางอย่างเริ่มขยับตัวในเงามืดปะทะกับบานประตูที่เคยปิดตายมานาน จนฉันลืมไปว่ามันเคยมีอยู่จริง มันจะเป็นไปได้ไหม ว่าความบอบช้ำบวกกับฝิ่นในอากาศของบ้านเก่านั้นได้บิดเบือนจิตใจเธอ จนทำให้เธอเชื่อว่า เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งเป็นเพียงตุ๊กตา เด็กคนนั้นเคยขอข้าว ขอช้อน เคยขอให้ฉันปกป้องเธอจากผู้ชายใจร้าย ไม่จริง วาล่าหันไปมองโต๊ะน้ำชาจำลองช้าๆ สายตาเลื่อนลงมาที่หีบของเล่นที่รองรับน้ำหนักของน้องอยู่ พลางคิดในใจแต่ดังก้องในหัว ว่าขนาดมันเล็กเกินไป ไม่อาจใส่ร่างคนได้ ใช่ไหม แต่ว่าเด็กที่ผอมโซอ่อนแรงจนแทบไม่มีน้ำหนักล่ะ จะพอใส่ลงไปได้หรือเปล่า นักสืบจะเปิดมันดูหรือเปล่า แต่ซาร่าคงไม่เปิดแน่เพราะมันดูเล็กเกินไป เหลือเชื่อเกินไป น้องมีความไม่มั่นใจว่าเคยเปิดกล่องนี้มาบ้างไหมตลอดหลายปีที่ผ่านมา เคยใช่ไหม หรือมีบางอย่างในหัวใจของซาร่าที่ทำให้เธอเมินเฉยกล่องนั้นตลอดมา ซาร่านั่งยองลง มือสั่นเล็กน้อยก่อนจับที่ตะขอล็อก มันจะดีกว่าถ้าไม่เปิด ควรทิ้งมันไป ฝังมันไว้ในกองขยะ ลืมมันเสีย เหมือนมันไม่เคยมีอยู่ในชีวิต เพราะถ้าเปิดออกมา ซาร่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ไม่ควรเปิดเลย แต่ซาร่าก็เปิดมันออก ซาร่าไม่เคยมีตุ๊กตา ไม่เคยมีรถเข็นของเล่น แม่ไม่เคยมีเงินพอจะซื้ออะไรแบบนั้นให้ แต่เธอมีหีบใบหนึ่ง หีบของเล่นสวยงามลายฟ้าและขาว และตอนที่ซาร่าอายุ5 ขวบ เธอได้ฆ่าน้องสาวของตัวเอง แล้วใส่เธอลงไปในนั้น
โอ้โห หักมุมไปอีกเฉลยมาแบบเนี้ยผมขนลุกเลยครับคุณต้น เดี๋ยวผมจะสรุปให้ผู้ฟังทุกท่านอีกรอบนะครับคือน้องซาร่าเนี่ย น้องเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี ยาเสพติดอยู่รอบตัวแล้วมีวันหนึ่งเนี่ยน้องได้รับสารจากควันฝิ่นที่แม่สูบ ควันที่มันเล็ดลอดเข้ามาในห้องน้องนั่นแหละ น้องเลยมีอาการหลอนคิดว่าน้องของตัวเองเป็นตุ๊กตา หลังจากนั้น มีวันหนึ่งที่น้องซาร่าเนี่ยอยากจัดงานวันเกิดแต่แม่ไม่ให้เลยโกรธพอโกรธกลับเข้าห้องไปดันเห็นน้องแอนนี่ยิ้มให้ คนเราอ่ะเวลาโมโหกับอะไรสักอย่างแล้วเจอคนที่อารมณ์ดีใส่เราอ่ะมันเหมือนเอาน้ำมันใส่ไฟเลยนะ ด้วยความที่ภาพจำของซาร่าตอนหลอนคือเห็นแอนนี่เป็นตุ๊กตา น้องเลยบันดาลโทสะระบายอารมณ์ใส่ไม่ยั้งทุบไม่ยั้งเลยครับ สุดท้ายคือซาร่าฆ่าน้องของตัวเองตอนอายุ5 ขวบครับ